สวัสดีครับผมนะฮะ วันนี้ผมขุดหลุมขนมครก นะเป็นหลุมที่5นะเพื่อ กักเก็บ น้ำฝนที่ตกลงมาให้ เก็บขังไว้ในหลุมขนมครกซึมลงดินนะครับผม หลุมนี้เป็นหลุมใหญ่นะขนาดผมจะลงท่อขนาด80เซนนะผมขุดหลุมกว้าง1เมตรนะลึกประมาณ70เซนนะเพื่อที่จะ ทิ้งท่อลงไปที่มีความสูง50เซน นะครับผม วิธีการขุดก็ใช้ สองเกลอเหมือนเดิมหรือว่าเสียมหนีบนะครับผมนะ อยู่ด้านข้างนะครับผม นะฮะ ใกล้ๆกันนี้ก็เป็นต้นมะขามนะเพื่อให้ดูดน้ำจากหลุมขนมครกหลุมนี้แหละแล้วก็ตำลึงนะฮะ ตำลึงที่ผมปลูกไว้ นะฮะตำลึงต้นนี้กินมา2ปีแล้วเธอยังไม่ตายแต่ว่าเธอเริ่มชราภาพมาแล้วนี่คือลูกตำลึงนะเดี๋ยว เธอสุกแล้วก็บี้ให้มันแตกแล้วก็โยนทิ้งไว้เดี๋ยวเธอก็ขึ้นของเธอเองละฝนตกนะครับผม <laughs> ผมจะทิ้งท่อละนะฮะ ค้ำหรือเปล่าไม่ทราบ ลงไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะ นะครับผมหลุมขนมครกก็ทำให้ต่ำกว่า ผิวดินหน่อยฝนตกน้ำก็จะไหลลงมาเก็บอยู่ในเนี้ยนะฮะ แล้วในหลุมขนมครกเดี๋ยวผมก็จะปลูกผักบุ้งนะผักบุ้งน้ำ <laughs> นะครับผมมีเวลาว่างก็ออกกำลังกาย นะครับกว่าจะขุดหลุมเสร็จหนึ่งหลุมนะเหื่อไหล <laughs> เหื่อไหลไปเยอะนะครับแต่ว่า งานคือทำนะการทำงานทำให้ชีวิตมีความสุขร่างกายกระปรี้กระเปร่าครับผม <laughs> สวัสดีครับผม